คุณช่อคะเมื่อก่อนเดียนเคยชื่นชมนะคะในแวดวงการเมืองสุภาพสตรีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองสวยที่สุดเดียนให้ช่อ พรรณิกาค่ะแต่วันนี้เธอแพ้แล้วนะคะคุณศุภจีค่ะเธอมานั่งกระทรวงพาณิชย์เสียงเธอหวานหน้าเธอละมุนเวลาเธอพูดนะคะอ๋อ เดียนมีความรู้สึกเป็นรัฐมนตรีที่ beautiful มากในปฐพีไทยแล้วเธอรู้สึกยังไงกับท่านรัฐมนตรีคะ
ดิฉันคิดว่ารัฐมนตรีคนนอกที่โดดเด่นที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคุณศุภจีนะคะแล้วก็
ใช่ คะแนนตอบรับดีจัง
ส่วนหนึ่งเพราะว่าคุณศุภจีเนี่ยเป็นที่รู้จักมากกว่าท่านอื่นด้วยท่านอื่นเป็นข้าราชการใช่ไหมก็อาจจะหรือว่าเป็นผู้บริหารปตท.คงไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักนอกจากในแวดวงแต่ว่าคุณศุภจีเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงของเครือโรงแรมดังนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมนะคะแวดวงธุรกิจหลากหลายวงการแล้วก็เป็นคนมีเพื่อนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าก็อย่างที่บอกคุณอนุทินก็เล่นเกมเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วย หลายคนอาจจะบอกว่าไป อยู่ท่องเที่ยวดีกว่าหรืออะไรจริงๆดิฉันคิดว่ามันก็เป็นกระทรวงเศรษฐกิจอะมันก็ทำได้หมดแหละนะคะแล้วด้วยความกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งกระทรวงที่ทำผลงานระยะสั้นได้นะคะแล้วก็เรียกคะแนนในระยะสั้นได้โดยเฉพาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าข้อกังวลหลักของชีวิตคือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมนะคะเขาก็รู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าการเอาคุณศุภจีมาเนี่ยก็เป็นการเดินเกมที่ฉลาดแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนก็เริ่มตีความไปว่า
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะเป็นบันไดสานต่อให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยรีแบรนด์ประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่ามีรัฐมนตรีที่ดีๆเจ๋งๆ high profile มาเป็นรัฐมนตรีดิฉันก็ต้องเตือนไว้นิดนึงว่าอย่าลืมว่าการที่คุณศุภจีเข้ามาได้รวมถึงรัฐมนตรีคนนอกท่านอื่นๆ
เพิ่มเติม
3-4 ท่านเข้ามาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าพรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาล
10 กว่าที่เนี่ย
10 กว่าที่นั่งมันจึงว่างนะคะ
ค่ะ
ในสถานการณ์ปกติเนี่ยพรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยโดยโครงสร้างการบริหารพรรคเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ต้องตอบแทนกลุ่มการเมืองต่างๆด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นก็อย่าฝันไกลเกินไปว่าคุณอนุทินจะสามารถทำครม.หน้าตาแบบนี้ได้ในทุกๆการเลือกตั้งครั้งนี้มันเกิดรัฐมนตรีคนนอกได้ก็ด้วยเหตุผลเดียวว่าพรรคประชาชน143เสียงเนี่ยไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีแม้แต่เก้าอี้เดียวซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย
อืม ค่ะโอเคแต่เธอก็ยอมรับใช่ไหมว่าเขาสวย
อ๋อยอมรับค่ะดิฉันชอบเทสของคุณศุภจีมากเป็นคน
นะ นั่นน่ะสิ
บุคลิกดีแต่งตัวดีแล้วก็พูดจาดีจริงๆได้ไม่ได้รู้จักสนิทสนมเป็นการส่วนตัวแต่ว่าได้เคยเจอกันบ้างตามงานสังคมต่างๆนะก็เป็นคนที่ มีบุคลิกดีแล้วก็ความสามารถดี
นินทาได้ไหม ก็ยิ่งเห็นชาวบ้านเขาก็มองดูท่านจะรวยรวยแล้วก็ดูไฮโซ จะช่วยเหลือปากท้องกล้วยปิ้ง10 บาทลูกชิ้นปิ้งข้างถนนปีกไก่จักแร้ไก่ทอดเนี่ยจะลงมาช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ไหมท่านจะมาถึงไหมก็ไม่รู้ <laughs> เรารอดูผลงานนะ
ก็ต้องรอดูผลงาน
รอดูเราไม่ติเรือทั้งโกลนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์คะเรียนถามอาจารย์หน่อยสิคะ กระทรวงพาณิชย์ได้คนดีมาแบบนี้ก็ต้องโคกับรากหญ้าพวกเกษตรกร กระทรวงเกษตรนี่ท่านธรรมนัสใช่ไหมคะอุ้ยทั้งสองท่านนี่ก็คงทำงานโคกันได้อย่างดีราบรื่นไหมคะอาจารย์คิดยังไงคะ
คืออย่างนี้จริงๆแล้วนะถ้าเราเคยคุยกับพวกเรานักการเมืองที่เคยอยู่รัฐบาลกันมาก่อนทุกคนนะครับ
ค่ะ
เขาจะรู้ดีว่ากระทรวงที่โดนด่าบ่อยๆเนี่ยมันมีอยู่2กระทรวง คือกระทรวง
พาณิชย์กับเกษตรไม่ใช่เอามหาดไทย
มหาดไทยกับพาณิชย์ครับ
พาณิชย์
และเกษตรเนี่ยโอเคมันมีวิธีช่วยเกษตรกรมันวิธีหาคะแนนเสียงได้เยอะแยะ
อ่า
แต่พาณิชย์เนี่ยมันเกี่ยวกับเราทุกคนตั้งแต่ปากท้องนะครับไปจนถึงเรื่องราคาพืชผลการเกษตร
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นกระทรวงที่ใครเข้าไปอยู่เนี่ยนะครับโอกาสโดนคอมเมนต์โดนตำหนิโดนวิพากษ์วิจารณ์มันเยอะมากเลย
อืม
นะครับงั้นการที่คุณศุภจีเข้าไปตอนนี้เนี่ยก็คือเขาเสี่ยงเลยเข้าไป ทีนี้โอเคเราก็ยอมรับว่า โปรไฟล์ดีความสามารถดีในอดีตนะครับที่ผ่านมาแม้ทั้งปัจจุบันนะครับนะ แต่ผมก็วนอยู่อย่างเดียว เมื่อไปเจอระบบราชการ มันจะไปไม่ถูก
โดยเฉพาะในกระทรวงพาณิชย์
ก็ทุกกระทรวงแหละครับ
เอาทุกกระทรวงเหรอคะ
นะครับนะระบบราชการเนี่ยมันจะไปไม่ถูกเพราะเนื่องจากระบบราชการมันมีข้อกฎระเบียบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันไม่ง่ายเหมือนบริหารเอกชน ที่ชี้นิ้วสั่งได้เลย มันมีกฎระเบียบมีอะไรต่างๆทีนี้มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับคนนะ ถ้าเรากล้าคิดนอกกรอบกล้าทำแต่ว่าให้มันอยู่คืออยู่ในกรอบกฎหมายแต่กล้าคิด นอกเหนือจากที่ข้าราชการคิดไว้ถ้าทำเงี้ยได้
ค่ะค่ะ
แต่ผมก็กำลังรอดูว่าจะไปได้ไหนแต่ผมเชื่อว่า เข้ามาแบบนี้นะครับก็คือเข้ามาเพื่อรักษาระดับเศรษฐกิจ ไม่ให้มันซบยิ่งกว่านี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้มันกระเตื้องขึ้นสักเล็กน้อยอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งนี้มันจะกระเตื้องขึ้นแน่นอน
เรียนว่ามันอาจจะดีขึ้นหน่อยแล้วแหละ
นะครับนะแต่ว่าจะให้แบบว่าโอ้โห4 เดือนตูมบูมแบบ ยุคก่อนไม่มีทาง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ